ยินดีด้วยนะครับ คือคลิปนี้จะเป็นคลิป EP ซีเคร็ตแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันแล้วแหละ เฮ้ เย้ ดีใจแล้วนะครับ คือที่ผมดีใจเพราะว่าไม่ใช่อะไรเลย ไอ้น้องคิดดูนะครับ ถ้าเกิดมีวันหนึ่งคนที่มีแค่0ผู้ติดตามเนี่ย แล้วมีสัก 0เหมือนเดิมอะคิดว่าเขาจะดีใจไหม แล้วถ้าเกิดเขามีเพิ่มเนี่ย บางทีเขาก็ต้องดีใจ เหมือนอย่างผม มีคนติดตามผม ไม่ใช่ใคร แม่ผมเอง พ่อผมเอง ตาผม ยายผมติดตาม แล้วพวกคุณไม่ไปติดตามไง เฮ้